Read Around
เราเปิดเบรกมาด้วยเหตุผลของหลายๆคนในการมีชีวิตอยู่ค่ะ แล้วคุณผู้ชมนะคะ หาคำตอบให้กับตัวเองได้หรือยัง
ค่ะไม่ว่าคำตอบของคุณจะเป็นอะไรนะคะมีสิ่งที่เรียกว่าการให้หรือการทำเพื่อคนอื่นแล้วก็สังคมอยู่บ้างไหมคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้สังคมของเรายังขาดอยู่อีกมากทีเดียวค่ะ
ค่ะ
อย่างเรื่องมาบตาพุธที่คุณวันชัยเขียนถึงไว้หลายตอนในเล่มนี้เป็นการตีแผ่ปัญหาให้เราเห็นว่ามาบตาพุธเกิดขึ้นจากนโยบายที่ใช้ตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นตัวนำทุกรัฐบาลอุ้มชูนักลงทุนจากต่างประเทศเป็นอย่างดีแต่กลับละเลยปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อชาวบ้านที่ต้องอยู่กับสารก่อมะเร็งมากกว่า 20 ชนิดคนระยองเป็นโรคมะเร็งมากที่สุดจังหวัดหนึ่งของประเทศมีอัตราการฆ่าตัวตายสูงที่สุดและมีอัตราเด็กแรกเกิดที่ร่างกายผิดปกติสูงขึ้นอย่างรวดเร็วหากเรายังมองรายได้เป็นหลักประชาชนผู้ไม่มีปากมีเสียงก็ต้องคอยเสียสละชีวิตอยู่ร่ำไปเพื่อให้ตัวเลขเศรษฐกิจเติบโตนักลงทุนได้ปันผลเอาเงินเข้ากระเป๋ามากขึ้น
แหมฟังแล้วน่าสลดใจนะคะพี่ย่อม และนี่ก็น่าจะสะท้อนเป็นตัวอย่างได้ดีค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราเลือกสสที่เอาเงินมาหว่านแจก แล้วเขาเข้าไปกอบโกยทีหลัง ชีวิตของคนไทยก็ต้องตกอยู่ในภาวะแบบนี้ไปอีกนานเลยละค่ะ
แน่นอนเลยค่ะน้องหนุ่งหนิงนี่น้องหนุ่งหนิงลองอ่านหลายๆเรื่องนะคะ
ค่ะ
ใน section นี้ค่ะบทเรียนนักการเมืองและรถไฟไทยเราจะเห็นเลยนะคะว่าคนไทยเราเนี่ยเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวแล้วก็พรรคพวกบ้านเมืองของเราก็เลยหยุดนิ่งไม่พัฒนาประเทศที่เคยล้าหลังเราตอนนี้เนี่ยเขาจะแซงหน้าเราไปหมดแล้วนะน้องหนุ่งหนิง
ค่ะ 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 ในส่วนที่ชื่อบทเรียนนักการเมืองและรถไฟไทย คุณวันชัยได้นำเรื่องที่เกิดขึ้นในต่างประเทศมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับไทย ไม่ว่าจะเป็น อบอริจินกับความกล้าหาญของนักการเมือง บทเรียนสงครามกลางเมืองจากศรีลังกา เมื่อประชาชนต้องเลือกข้าง กรณีเขาพระวิหารเมื่อคนไทยแพ้ แต่ฮุนเซนชนะ เพื่อสะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยกำลังเดินตามรอยปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว จากหลายประเทศในอดีต แต่เราไม่เคยเรียนรู้บทเรียนจากประวัติศาสตร์ ยังคงติดกับของนักการเมือง ความเห็นแก่ตัว ไม่เอาจริงเอาจังกับการแก้ปัญหา ยิ่งหากได้อ่านเรื่องรถไฟไทย เมื่อประชาชนเป็นตัวประกัน หรือแอบขนกระเป๋า 600 กิโลกรัม ของการบินไทย บอกอะไรเรายิ่งถูกใจและสะท้อนปัญหาประเทศไทยได้ดี เชื่อว่าหลายเรื่องคงทำเอาหลายคนต้องแสบๆคันๆ นั่งไม่ติดกันเลยล่ะค่ะ
ดิฉันอยากให้คนไทยได้อ่านหนังสือเล่มนี้กันทุกคนจังเลยค่ะจะได้หูตาสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะส่วนสุดท้ายค่ะที่ชื่อว่าเหตุผลของการมีชีวิตอยู่นั้นจะทำให้คนไทยรักแล้วก็ทำอะไรเพื่อสังคมมากยิ่งขึ้นโดยไม่หวังผลตอบแทนค่ะ ส่วนสุดท้ายที่มีชื่อเดียวกับหนังสือเหตุผลของการมีชีวิตอยู่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคนเล็กๆที่อุทิศตนเพื่อส่วนรวมและการทำดีที่ไม่หวังผลตอบแทนมีทั้งเรื่องของชีวิตและความตายของวนิดาตันติวิทยาพิทักษ์ฉือจี้ยิ่งทำงานตัวตนยิ่งเล็กลงหมอปฏิวัติอุดมการณ์ไม่เคยเปลี่ยนและอีกหลายเรื่องที่จะทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราอยู่บนผืนแผ่นดินนี้เพื่อตักตวงหรือเพื่อเกื้อกูลถึงเวลาที่เราจะเป็นผู้ให้แล้วหรือยัง
พี่ย่อมคะหนุ่งหนิงไปเปิดเจอเรื่องหนึ่งในเว็บพันทิปอ่านแล้วน่าดีใจมากๆเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
เขาเขียนเอาไว้ว่าอ่านเหตุผลของการมีชีวิตอยู่โดยวันชัยตันติวิทยาพิทักษ์แล้วอยากทำความดีเพื่อสังคมบ้างวานผู้รู้ช่วยแนะที ในเนื้อความเขาเขียนไว้อย่างนี้ค่ะอ่านแล้วรู้สึกหลายอย่างหดหู่สิ้นหวังอิ่มเอมชื่นชมแต่รวมความรู้สึกสุดท้ายออกมาคืออยากทำตัวเองให้มีคุณค่ามากกว่านี้อยากทำอะไรเพื่อสังคมนี้บ้าง อันตัวเราก็แค่พนักงานบริษัทเอกชนเล็กๆคนหนึ่งคงจะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่มากมายไม่ได้ นกน้อยทำรังแต่พอตัวฉันใดคนตัวน้อยๆอย่างผมคงทำความดีได้แค่พอตัวฉันนั้น ผมเป็นคนไม่ดีเด่อะไรหรอกครับทำดีก็หวังผลตอบแทนแต่ครั้งนี้ผมไม่ได้หวังเงินทองครับผมหวังว่าจะให้ความรู้แก่เด็กๆที่อยากเก่งภาษาอังกฤษไม่ใช่เพื่อเอาไปสอบแข่งขันแต่เพื่อให้พวกเขาเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้และสิ่งที่ผมหวังจะได้รับกลับมาก็คือความสุขที่ได้ให้ครับ
โอ้โหดีจังเลยค่ะน้องหนุ่งหนิงดีใจแทนคุณวันชัยด้วยนะคะที่หนังสือของคุณวันชัยเนี่ยสามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอีกหนึ่งคนอยากจะทำความดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ หวังว่าคนไทยคงจะได้อ่านหนังสือเล่มนี้กันหลายๆคนนะคะจะได้มาช่วยกันทำความดีค่ะ
และวันนี้นะคะเราก็ขอปิดรายการด้วยความรู้สึกดีๆอิ่มๆแบบนี้นะคะแล้วกลับมาพบกับแรงบันดาลใจจากหนังสือได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะออกแถมท้ายกันอีกนิดนะคะด้วยคำพูดคมๆของคุณวันชัยตันติวิทยาพิทักษ์ค่ะสำหรับเราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
หากมีโอกาสลองหยุดดูพระอาทิตย์ขึ้นลองหยุดดูความงดงามดวงใหญ่กลมโตที่โผล่ขึ้นมายิ้มทักทายเราแต่เช้าอาจจะพบพลังชีวิตของธรรมชาติและทำให้เราได้หยุดคิดพิจารณาอะไรบางอย่างพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าได้ทุกวันแต่ชีวิตเราบางครั้งไม่ยอมโผล่ออกมาจากด้านมืดเสียที